นี่มันจะเด็กเกินไปแล้วทำให้ฉันแทบบ้า
ลมหายใจของเธอที่ผ่านมาจากริมฝีปากร้อนเผาบ่งบอกถึงอาการไข้ จุนยองพยายามเข้าไปแทรกแซงในเกม แต่ความพยายามแต่ละครั้งทำให้เธอถูกเด็กๆผลักไปมา ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ลูกบอลที่เธอต้องการอย่างสุดหัวใจ ไม่เคยมาถึงเธอเลย
บางทีฉันควรจะล้มลงเสียที แม้ว่ามันจะหมายถึงการถูกเหยียบย่ำและเตะเล็กน้อยก็ตาม
จุนยองหยุดเดินด้วยอาการหอบหนักสายตาของเธอพร่ามัว การหาที่ล้มลงท่ามกลางเด็กๆที่กำลังเคลื่อนไหว ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อเธอมองไปรอบๆ ดวงตาของเธอก็พบกับใครบางคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ซึ่งอุนกำลังถือลูกบอลที่เพิ่งรับได้ และกำลังมองมาที่เธอ ทันทีที่เธอเปิดปากซึงอุนก็เหวี่ยงแขนของเขา และลูกบอลก็ลอยมาด้วยความเร็วสูงพอสมควร ตกลงมาโดนไหล่ของเธอพอดี เสียงที่มันกระทบตัวเธอนั้นดังกว่าที่คาดไว้ มันไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอล้มลง สิ่งที่ทำให้ขาของเธออ่อนลงนั้น เป็นเพียงความประหลาดใจมากกว่าแรงกระแทก จุนยองทรุดตัวลงกับพื้นอย่างยินดี รู้สึกมึนงงและเจ็บปวด ร่างกายของเธอล้มหงายลงไปด้านหลัง
จุนยอง
ท่ามกลางเสียงร้องอุทานของเด็กๆ เธอได้ยินเสียงตะโกนด้วยความตกใจของซึงอุน ใบหน้าซีดเผือดของเขาที่พุ่งเข้ามาหาเธอนั้น ฝังแน่นอยู่ในการมองเห็นของเธออย่างชัดเจน
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินใครสักคนเรียกฉันว่าจุนยอง และเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นใบหน้าที่ตกใจเช่นนี้ในระยะใกล้
เธอพยายามหายใจ สายตาของเธอเลื่อนผ่านไหล่ของซึงอุน เธออดไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นร่างใหญ่และมืดที่ยืนตัวตรงอยู่ ปกติแล้วเขาจะนอนหลับตลอดคาบพละ ตอนนี้เขาตื่นแล้วหรือ
ดูเหมือนว่าฉันอาจต้องใช้ชั้นสองวันนี้ อยากรู้ว่าเขาจะยอมให้ฉันใช้มันไหม
เมื่อคิดเช่นนั้น เปลือกตาของจุนยองก็ปิดลง เสียงรอบข้างทั้งหมดก็หายไปในทันทีความฝันนั้นสั้นมาก เธอเดินไปเรื่อยๆ ไปหาพระอาทิตย์สีขาวบริสุทธิ์ที่อยู่ไกลออกไป แต่ระยะทางไม่เคยสั้นลงเลย บางครั้งเงาก็บดบังแสง บดบังเส้นทางของเธอ พระอาทิตย์ส่องแสงจ้าเกินไป และแม้ว่าเธอจะรู้สึกว่าควรเดินไปหาพระอาทิตย์ แต่ความมืดมิดเป็นครั้งคราว ก็ให้ความรู้สึกสบายใจอย่างประหลาด แต่เธอไม่สามารถนั่งลงได้จึงเดินต่อไป เมื่อเธอเริ่มสงสัยว่าตัวเองเคลื่อนไหวอยู่หรือไม่ จุนยองก็ตื่นขึ้น หลังของเธอเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ บางทีอาจเป็นเพราะความร้อนก็ได้ อากาศในห้องพยาบาลกำลังอบอ้าว ขณะที่เธอรวบรวมความคิดที่กระจัดกระจาย จุนยองก็กระพริบตาอย่างว่างเปล่า ปากของเธอแห้งผาก ขณะที่เธอลุกขึ้น เธอหันศีรษะไปทางหน้าต่างและขมวดคิ้ว
นั่นอะไร
เตียงอยู่ในจุดที่มีแดดส่องถึง แต่มีกระดาษแผ่นใหญ่ปิดอยู่ตรงกลางหน้าต่าง ไม่ใช่แค่แผ่นเดียว แผนที่โลกขนาดใหญ่ แผนภูมิกายวิภาค และหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ติดอยู่ทั่วหน้าต่าง จุนยองมักใช้เวลาในห้องพยาบาล แต่พยาบาลไม่มีงานอดิเรกเช่นนั้น โต๊ะของครูอยู่ข้างประตูห่างจากหน้าต่างมาก และเธอไม่สนใจที่นักเรียนที่เอาผ้าม่านไปซักตอนต้นภาคเรียน ไม่ได้คืนมาหลายเดือนแล้ว ขณะที่จุนยองกดหัวที่เจ็บปวดของเธอ จ้องไปที่แผนที่โลกและแผนภูมิกายวิภาคที่กั้นแสงแดดที่ค่อยๆจางลง เธอก็ได้ยินเสียงประตูเปิดออก ครูเข้ามาพร้อมถือกระดาษปึกหนึ่งและขมวดคิ้ว
โอ้พระเจ้า ทำไมที่นี่ถึงร้อนจัง ใครเอาฮีตเตอร์มาที่นี่ในเมื่อฤดูร้อนใกล้จะมาถึงแล้ว
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงร้อน
ดวงตาของจุนยองกลอกไปมา เมื่อพบว่าฮีเตอร์อยู่ที่เท้าของเธอ การระเบิดอารมณ์ครั้งที่สองของครู กระทบหูของเธออย่างรุนแรง
นั่นอะไรบนหน้าต่าง เธอทำอย่างนั้นเหรอ จุนยอง
ฉันอาจจะทำนะ ถ้าฉันละเมอ
จุนยองกระพริบตาช้าๆให้ครู โดยไม่พูดอะไร ครูถอนหายใจ แล้วรีบเดินไปที่หน้าต่างเพื่อฉีกกระดาษออก เมื่อดึงกระดาษแต่ละแผ่นออก แสงแดดสาดส่องลงบนใบหน้าของจุนยอง เธอหรี่ตาและเอามือปิดตา ศีรษะของเธอยังคงรู้สึกมึนงง
เธอรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง เธอเปียกโชกไปด้วยเหงื่อให้ครูดูหน่อย
ครูลากเก้าอี้ไปที่ข้างเตียง แตะหน้าผากของจุนยองแล้วบ่นพึมพำ
ร้อนมากจนครูไม่รู้ว่าเป็นไข้จากความร้อนหรือจากอาการป่วย เธอรู้สึกไม่สบายมานานแค่ไหนแล้ว เธอควรบอกครูตอนคลาสเรียนพละถ้ารู้สึกแย่ขนาดนี้
หนูคิดว่าหนูคงไม่เป็นไรค่ะ
เสียงของเธอแหบแห้งและแหบพร่า ทำให้ครูคลิกลิ้น
คลาสเรียนใกล้จะเลิกแล้ว กลับบ้านไปพักผ่อนเถอะวันนี้
คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ ว่าบ้านไม่ใช่สถานที่ที่ทุกคนสามารถพักผ่อนได้ ครูยืนขึ้นพร้อมกับเหลือบมองจุนยองที่เงียบอยู่
ครูต้องไปประชุม ดังนั้นถ้าเธอรู้สึกตัวร้อนให้กินยาลดไข้ และอย่าลืมเก็บเตียงให้เรียบร้อยก่อนออกไป
ถึงแม้ครูจะรู้สถานการณ์นี้ แต่ครูก็ไม่ได้ก้าวก่ายนักเรียนมากเกินความจำเป็น จุนยองชอบแบบนั้นมากกว่า หลังจากคัดแยกเอกสารบนโต๊ะแล้ว ครูก็เปิดประตูเพื่อออกไป แต่ก็หยุดชะงัก
โอ้ เกิดอะไรขึ้น เธอมาที่นี่เพราะจุนยองเหรอ เข้ามาสิ
เมื่อได้ยินเช่นนี้ จุนยองซึ่งกำลังลูบคอที่ปวดของเธอ ก็เงยหน้าขึ้นมองอย่างรวดเร็ว
ใครจะมาที่นี่เพื่อพบฉัน
ถ้าเธอต้องเอ่ยชื่อใครคนหนึ่ง ก็คงจะเป็น
เธอตื่นแล้วเหรอ
แต่คนที่เดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่คนที่เธอคาดไว้ จุนยองไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจของเธอได้ ซึงอุนซึ่งดูเขินอายกับปฏิกิริยาของเธอ กระแอมในลำคอและเดินเข้าไปอย่างช้าๆ
ทำไมมาตอนนี้ล่ะ
จุนยองเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ และผมของเธอยุ่งเหยิงจากสิ่งที่ดูเหมือนการนอนหลับโดยไม่รู้ตัว ถามอย่างเฉียบขาดในขณะที่ดึงผ้าห่มขึ้นมาเพื่อคลุมตัวเอง
นายต้องการอะไร
จุนยองเป็นห่วงเกี่ยวกับใบหน้าของเธอ ซึ่งน่าจะแดง เพราะมีไข้ขึ้นสูงจึงก้มหน้าลง ซึงอุนอาจสัมผัสได้ถึงการปฏิเสธในน้ำเสียงของเธอ จึงหยุดยืนห่างออกไปสองสามก้าว
ฉันมาดูว่าเธอโอเคไหม ฉันมาทุกครั้งเวลาพักแต่เธอหลับตลอด ฉันเป็นห่วงว่าเธออาจจะต้องไปโรงพยาบาล ฉันไม่เคยเห็นใครล้มลงแบบนั้น
เธอหัวเราะคิกคักออกมา
ฉันก็ไม่คิดว่าจะล้มลงแบบนั้นเหมือนกัน ฉันควรจะขอบคุณนายสำหรับการนอนหลับสนิทไม่กี่ชั่วโมงไหม
เธอล้มลงเพราะฉัน เพราะลูกบอลของฉันกระแทกเธอ
เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เธอก็เห็นใบหน้าเรียบเนียนของซึงอุนดูบูดบึ้ง จุนยองเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆ
ไม่ใช่เพราะนายหรอก ถ้าจะว่าไป นายก็เหมือนคนที่เหยียบคนที่ถูกรถชนอยู่ก่อนแล้ว โดยไม่ทันสังเกต
พูดอีกอย่างก็คือ แพ้รับบาปง่ายๆ จุนยองยกมือขึ้นลูบไหล่ของเธอ ซึ่งยังคงรู้สึกชาอยู่ ความรู้สึกชาไม่ได้มาจากลูกบอลยาง แต่มาจากที่เขี่ยบุหรี่หินแกรนิตหนักๆที่เธอโดนเมื่อเช้า รอยฟกช้ำเกิดขึ้นเมื่อเธอตรวจสอบก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังเป็นโชคร้ายของเธอที่ไปโดนจุดที่เจ็บปวดอยู่แล้ว เธอเห็นความรู้สึกผิดที่ฝังลึกลงในดวงตาของซึงอุน แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจ แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องนี้
เธอตกใจมากไหม
ซึงอุนถามอย่างระมัดระวัง ราวกับเผชิญหน้ากับสัตว์ตัวเล็กที่อาจวิ่งหนี จุนยองหลุบตาลงและพูดอย่างเยาะเย้ย
นายมาหลังจากขว้างลูกบอลด้วยแรงทั้งหมดทำไม เพื่อดูว่าฉันได้รับบาดเจ็บสาหัสแค่ไหนงั้นหรือ นี่เหมือนกับฆาตกรที่กลับไปที่เกิดเหตุซ้ำอีกหรือเปล่า
ไม่นะ ฉันไม่ใช่ฆาตกร มันเป็นความเข้าใจผิด
ดวงตาของซึงอุนเบิกกว้างด้วยความตกใจ กับคำพูดที่รุนแรงของเธอ ดูเหมือนว่าเขาไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์เหมือนเจ้าชายเท่านั้น แต่ยังเป็นดอกไม้ที่อยู่ในเรือนกระจกด้วย
แน่นอนโลกของนายต้องอบอุ่นแน่ๆ นายคงไม่มีแมลงรบกวนหรอก
เธอดูไม่ค่อยสบายเลย ตั้งแต่มาโรงเรียนวันนี้ ตอนเล่นดอดบอล เธอดูเหมือนตั้งใจจะโดนกระแทก ฉันคิดว่าเธอคงอยากออกไปพักผ่อน ฉันตั้งใจจะช่วย
ริมฝีปากของจุนยอง ที่บิดเบี้ยวด้วยความไม่พอใจค่อยๆคคลายลง ซึงอุนถอนหายใจด้วยความโล่งใจ และกระแอมในลำคอ
ฉันเดาว่าฉันคงใช้แรงมากกว่าที่จำเป็นไปอย่างรีบร้อน ฉันขอโทษจริงๆ
ขณะที่ซึงอุนก้มหัว และขอโทษอย่างจริงใจ จุนยองก็รู้สึกถึงอารมณ์หมุนวน ที่อธิบายไม่ถูก
คนคนหนึ่งจะซื่อสัตย์ได้ขนาดนี้ได้ยังไง ฉันพูดคำขอบคุณสั้นๆไม่ออกเลย ไม่เป็นไรหรอก ดูเหมือนกระดูกจะหักไม่มากหรอก
เมื่อเธอตอบอย่างห้วนห้วน รอยยิ้มโล่งใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของซึงอุน ดูเหมือนว่าในที่สุด เขาก็ได้ทิ้งภาระบางอย่างลงเมื่อเห็นเช่นนั้น จุนยองก็พบว่าริมฝีปากของเธอขยับได้เอง
รอยฟกช้ำจะจางลงในไม่ช้า
เธอมีรอยฟกช้ำด้วยเหรอ
ดวงตาที่แจ่มใสของซึงอุนเบิกกว้างอีกครั้ง จุนยองผลักผ้าห่มออกแล้วลุกจากเตียง โดยไม่ยืนยันหรือปฏิเสธ ซึงอุนเอื้อมมือออกไปราวกับจะช่วยเธอแต่ลังเล มือของเขาลอยอยู่กลางอากาศ
เออ คือ
ขณะที่จุนยองปัดเสื้อที่ยับยุยี่ของเธอ เธอสังเกตเห็นเครื่องทำความร้อนและพูดขึ้น
นายทำสิ่งนี้เหรอ มันร้อนจริงๆ
ซึงอุนกระพริบตา ท่าทางวิตกกังวลของเขาผ่อนคลายลง
โอ้ ฉันแค่คิดว่า
ยังไงก็ตาม ขอบคุณนะที่ช่วยปิดหน้าต่างให้ด้วย
แม้แต่ตัวเธอเองก็รู้สึกประหลาดใจ คำพูดที่ไม่อาจเอ่ยออกมาต่อหน้าใครได้ กลับไหลออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ แต่เมื่อเห็นสีหน้าตกใจของซึงอุน เธอก็รู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นที่ท้ายทอยอีกครั้ง จุนยองพยายามจะเดินผ่านเขาไปอย่างรีบร้อน แต่หัวของเธอกลับมึนงงและเธอก็เซล้มลง
จุนยอง
เสียงที่คุ้นเคย และแขนที่แข็งแรง ซึ่งคอยพยุงหลังของเธอ ทำให้รู้สึกสบายใจมากกว่าฮีตเตอร์ มือที่จับข้อมือของเธอแน่นนั้น อบอุ่นกว่าฮีตเตอร์ จุนยองเกือบจะกัดริมฝีปากของเธอ เมื่อได้กลิ่นเย็นๆสะอาดๆที่ลอยมาแตะจมูกของเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างรุนแรง
เธอโอเคไหม ไม่ควรเคลื่อนไหวเร็วเกินไป
เสียงของเขานุ่มนวลและผ่อนคลาย จุนยองรู้สึกเหมือนว่า เธอสามารถละลายหายไปในอากาศได้ ซึงอุนซึ่งกอดเธอไว้แน่น มองลงมาที่เธออย่างเงียบๆ ทำให้เธอรู้สึกสบายใจมากขึ้น ในความตึงเครียดที่แปลกประหลาด จุนยองพยายามตั้งสติ และมองไปที่ประตูที่เปิดออกอย่างกระทันหัน พร้อมกับเสียงหยาบกระด้าง เธอได้พบกับดวงตาคู่โตที่เฉียบคม และริมฝีปากของเธอเปิดออก ด้วยความประหลาดใจ
โอ้คอนบอมจิน